นะครับ ประเด็นต่อไปเป็นประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องที่กกต.นะครับ ความจริงคุณสมชัยก็ได้โพสต์ Facebook อธิบายกรอบไทม์ไลน์เวลาว่าวันไหนจะบริหารจัดการดำเนินการเรื่องอะไร แต่ประเด็นก็คือบอกว่าจะมีการเลือกตั้งครั้งใหม่ โน่นนะครับวันอาทิตย์ที่ 20 กรกฎาคมหรือวันอาทิตย์ที่ 27 กรกฎาคม ซึ่งก็ขอเรียนนะครับว่าเราเห็นนะครับว่าการจัดการเลือกตั้งโดยเร่งด่วนนั้น เป็นสิ่งที่ประเทศชาติและคนในสังคมต้องการ ที่จะก้าวข้ามหลุมดำแห่งประชาธิปไตยที่มีการพักใช้ไม่มีการเลือกตั้งจนถึงปัจจุบันนี้ กฎหมายรัฐธรรมนูญต้องเดินหน้าต่อไปครับกระบวนการประชาธิปไตยต้องเกิดขึ้นให้ได้ผ่านการเลือกตั้ง พรรคเพื่อไทยเห็นว่ากรอบเวลาที่เหมาะสม ควรจะเร่งรัดให้มีการเลือกตั้งภายในกรอบเวลาไม่เกิน 60 วัน ทั้งนั้นทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าพรรคเพื่อไทยต้องการจะเอาการเลือกตั้งมาชุบฟอกตัวเองเพื่ออาศัยความชอบธรรมเข้ามาบริหารราชการแผ่นดิน ใครจะไปตัดสินใจแทนประชาชนได้ล่ะครับว่าใครจะชนะการเลือกตั้งใครจะเป็นพรรคแกนหลักที่สามารถจัดตั้งรัฐบาลเป็นเสียงข้างมากได้เพราะฉะนั้นประชาชนเขายังไม่ได้เลือกยังไม่ได้ตัดสินใจ ใครก็ไม่ควรที่จะไปดูหมิ่นหรือไปอ้างอิงเอาคะแนนของประชาชนมาเป็นของตัวเอง ถ้าประชาธิปัตย์และกปปส.มั่นใจในเสียงของมวลมหาประชาชน ว่ามีมากจริงก็ไม่มีเหตุจำเป็นอะไรครับที่จะต้องกลัวการเลือกตั้ง มีตัวเลขครับจาก IMF จากธนาคารแห่งประเทศไทยและสภาพัฒน์ได้ปรับลดการขยายตัวทางเศรษฐกิจของไทยลงนะครับเหลือเพียง 2.5% เพราะอะไรครับขณะนี้ครับงบลงทุนค้างท่ออยู่กว่า 80% การผลักดันโครงการขนาดใหญ่ที่จะทำให้เกิดการกระจายตัวของเม็ดเงินลงทุนเงินจะหมุนเวียนไปในภูมิภาคต่างๆของประเทศขณะนี้เกิดสภาวะชะงักงันครับ อาจจะเป็นการสมคบคิดกันหรือไม่ ระหว่างนายอภิสิทธิ์กับนายสุเทพ สองคู่หูดูโอแห่งพรรคประชาธิปัตย์ ที่ต้องการจะแช่แข็งประเทศต้องการที่จะไม่ให้มีการเลือกตั้งหรือไม่ อย่างไรก็ตามครับความเสียหายที่เกิดขึ้นมีการประเมินนะครับว่าตั้งแต่ก่อตั้งประเทศไทยมาตั้งแต่มีประเทศไทยมา คดีความที่เข้าสู่กระบวนการพิจารณา ของศาลและองค์กรอิสระทั้งหลาย ว่ามีการทุจริตทางการเมืองทางนโยบายนั้นเทียบไม่ได้ครับกับความเสียหายทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นณขณะนี้จากการชุมนุมของกปปส.ตัวเลขบางส่วนนั้นบอกว่าความเสียหายเฉียดล้านล้านบาทไปแล้วที่สุเทพได้ชัตดาวน์กรุงเทพและปัจจุบันนี้เหลือเพียงชัตดาวน์สวนลุม ดังนั้นครับ เพื่อไม่ให้บ้านเมืองเกิดภาวะชะงักงัน เพื่อไม่ให้ประเทศเกิดสูญญากาศก็ขอให้กกต.นั้นเร่งจัดการเลือกตั้งไม่ใช่เพื่อใครครับไม่ใช่เพื่อไทยจะเป็นรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าให้โอกาสประชาชนได้ปลดล็อกชนวนความขัดแย้งวิกฤตที่เกิดสูญญากาศหรือทางตันขณะนี้ออกไปด้วยกันนะครับ สรุปก็เพื่อไทยก็ขอเร่งรัดและก็เอาใจช่วยกกต.นะครับให้จัดเลือกตั้งภายในกรอบระยะเวลา 60 วัน แล้วก็ดีใจกับคุณสมชัยด้วยนะครับที่ใช้เวลาใช้พื้นที่ใน Facebook นั้นอย่างน้อยก็เพื่อประโยชน์ในหน้าที่การงานของตนเอง